ไปแล้ว
โอเค จบไลฟ์แล้วนะทุกคน ไปแล้ว
ไปเลยเหรอ
เออไปเลย
ไปเลยเหรอ
ไปเลยเหรอ
ของขวัญบ้านเกิดหมุนหมุน
ทำอะไรก็ทำ
แล้วทำไหม
ถ้าทำ
ทำเพราะว่าเรื่องเยอะ
โอ้
เออ
สาม
อ๋อมีไลฟ์บอริออนค่ะ
จบละอัดไม่ทันนะเอาใหม่ ล้อเล่น
มีไลฟ์ผมนี่นาแบรนด์อะไรนะ ขออนุญาตซ้อมเดินพรมแดงก่อนนะคะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
ปีที่แล้วไม่ได้ไปค่ะปีนี้ได้ไปค่ะ ลองเรียกแอปเรียกก่อน
ชาลอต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  ตัวจริงสวยมากค่ะ
โอ้สวยมาก สวยมาก
สวยกว่าไมโครเวฟอีกค่ะ ตรงนี้นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ กินข้าวยัง
ไปไหนอะนะ เอ้า
เอา
ชาลอตกินข้าวยัง
น่าจะปวดหัว ไม่ไหวแล้วนะเดินเร็วมาก
สวยมากเลย
สวยชาลอตเหมือนกันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ ไปแล้วทุกคน ขออนุญาตลงไลน์นะคะ น้องกลับแล้ว หรือเปล่า กลับแล้วหรือเปล่า
อยากได้คู่ไหนเลือกเอานะรองเท้า
โอ้ยขอโทษ
ถ่ายข้างในดีกว่า
อืม บ๊ายบายนะ กลับแล้วใช่ไหม
ไปเข้าห้องน้
อ๋อ รอไหมอ่ะ บอกให้รอไหม
ไปห้องน้ำปวดฉี่
โอ้ ค่ะ รอน้องเข้าห้องน้ำ
มันชาลอตอะไร
รอน้องเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เข้าห้องน้ำ
มาถ่ายรูปอยู่ค่ะ
เฮ้ยถ่ายอะไรแล้วป่ะ คนดูพี่ฟ้าไปก่อนนะคะ หนูลงแล้วเหรอ นี่ทุกคนเห็นไหม พี่ฟ้า
บ้านไหนนะ
บ้านชาลอต <laughs> ถ่ายพี่ฟ้าไปก่อน
บ้านพี่ฟ้าก็ถ่ายน้องชาเหมือนกันค่ะ
<laughs>
บ้านผู้ถ่ายพี่ปัดค่ะ
อ้าว ไปแล้ว อุ้ยแหม มีมุมนี้อยู่ มีมุมนี้อยู่ มีมุมนี้ ไหน อยู่ไหน อยู่นี่ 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 อยู่นี่
คนกดหัวใจให้เรา
เห็นพี่ฟ้าไหมทุกคน ขออนุญาตถ่ายพี่ฟ้านะคะ ไหนพี่หมี นาฬิกาอะไรอ่ะ เอานาฬิกา
พี่ชาเขาเอาไปแล้วมั้ง
อ๋อ
ที่เขาถอด
ใส่แล้วใส่แล้ว อ๋อ ใส่ไปแล้วครับ มีคนเอาให้แล้ว คนเอาให้ก็คือตัวเองค่ะ พี่หลอด
วันนี้เป็น
ไม่ใช่พี่ชาแต่เป็นพี่หลอด เก็บแล้วครับ น้องเก็บแล้วค่ะ น้องเก็บนาฬิกาแล้ว
เออวันนี้ไลฟ์แรกไลฟ์ทางไหนเป็นแกนเหมือนกัน
Facebook มิดแกนแล้วก็
TikTok
TikTok พี่แป้งวิง pang_ww ค่ะ วันนี้มีไลฟ์คุณแป้งต่อตอนกี่โมง 1 ทุ่มไหมไหน ไหนอะ อยู่ไหน อ๋อ นี่ไงมาแล้ว
ต้องขอบคุณค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เออบ๊ายบาย กลับไปยัง เออ
ว้าย ไม่รู้
รอน้องชาก่อนนะครับ
เลยแป๊บนึง
อันนี้ดูบ้านคู่ไปก่อนนะคะ ดูไลฟ์บ้านคู่ไปก่อนนะ อันนั้นวลา วลาบี ทำไมของหนูสว่างจังเลยของพี่มืดมืด
เปิดแสงค่ะ
เปิดยังไงน่ะ ไม่เท่าของหนูอะ
มันน่าจะกล้องแหละ
เดี๋ยวรอน้องออกมาก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวส่งน้องเสร็จแล้วเดี๋ยวขออนุญาตลง
อยากกินมันม่วงอ่ะ
อะไรนะ
มันม่วง
ไหน กินได้ไหมคะ อะไรอ่ะ
ก็นั่นแหละของ
อ๋อของเหรอ
น่าจะท็อปสเปนเดอร์ที่10
อืม
ดูหลายแอดมินนะ
แอดมินบ้านพี่ฟ้าต้องเอาด้วยเหรอต้องเอาเขาด้วยอ่ะอ่ะอ่ะ
เร็ว
ผลิตภัณฑ์เยอะมากอ่ะ
อ่ะคนละมุมมา
อ่ะ
แคปไปขอบคุณ ช่วยกันถือสิทำมาหากินคนละอัน
โอ้
คนละแบรนด์เอ
เออ
ให้เห็นข้างล่างด้วยอย่าไป
อ่ะ
อุ้ย ทุกคนหาแคปค่ะ เอาแคปไปขอบคุณในแท็กเร็ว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 5 4 3 2 1ข้อ
มีนับด้วย
อุ้ยอันนี้ยังไม่เคยเห็น
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อุ้ยคน
เอาละ
ด้วยอ่ะ เฮ้ยอันนี้เหมือน
อันนี้มันเคยเห็นในเซเว่นป่ะ
ใช่มันน่า
เซเว่นเออ
ครีม
เหมือนเคยเห็นในเซเว่น
คือแบรนด์เขา
มีบีบีด้วย
เซเว่นเยอะมาก
ใช่
นี่ทุกคน
อันนี้อะไรอ่ะขออนุญาตนะคะ
ใช้ดีอยู่นะ
ยาสี
ทรีทเมนต์หรอ
บ้านหนูก็ใช้อันนี้ใช่แบบเขาใช้มากกัน
พี่เขาบอกว่า พวกเองจะเลิกใช้ยัง
ทำไม
ดีเมื่อย
ขอโทษนะคะ
อ๋อโอเค ทุกคนแคปไปลงนึงคนพอแล้วพอแล้ว
แคปเต็มแล้วขอบคุณครับ
ฝากถือแป๊บนึงดิ
ยัง
เมื่อก่อนชวนไปกินอะไร อยากกินอะไร
หยิบสักอันเขาจะรู้ไหม เออจริงใช่ อุ้ยเจ็บขาอ่ะขออนุญาตแล้วทุกคน อุ้ยปวดขา นู่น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 ดูพี่หมีไปก่อนนะทุกคน เนี่ยน้องชาออกมาแล้ว บ๊ายบาย กลับดีๆนะอุ้ย โอ้โห ขอโทษนะคะ พี่หลอดเลยดิ บ๊ายบาย ต้องมั้งกลับแล้วน่ะ กลับแล้วใช่ไหม จะได้ออกด้วย เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่กลับมาก่อน เฮ้ย ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว โอเค บ๊ายบาย บายนะ อ่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะพี่ฟ้า
ถ่ายไม่ทันประเด็น
ทุกคนขออนุญาตลงนะทั้งพี่ฟ้าและน้องชากลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย เอ้าโถ เกือบแล้วจะลงแล้ว โอเค เกือบแล้วไปไหน ไปดิ หนูมานี่ โอ้โห ทำอะไร กินอะไร จะหมดแล้วด้วยใช้จริง โอ้โห เจอเลย อุ๊ย เดี๋ยวก็มีคนซื้อให้ โอเคจบ
ถ้าซื้อให้ไม่เอาใช่ไหม
อ้าว
ใครจะไปหาซื้อได้นะ
โอ้โห หน่วยหน่วย หน่วย หน่วย บ๊ายบาย จ้า ตอนได้กินข้าวหน่อย ยังไม่ได้กินข้าวเลยรีบ อ้าว ลืมเลยเกือบแล้วไปแล้วทุกคนไปจริงๆแล้ว อันนี้ไปของจริงแล้ว หมดคงไม่กลับมาแล้วเนาะ
ตอนกี่โมงนะ
ทุกคนอย่าลืม
ไลฟ์บัตรขายบัตร
ใช่
3-4 โมง
ใช่ประมาณ 3-4 โมงแล้วก็มีไลฟ์วิ่งไว้ต่อตอน กี่โมงอะ
ตอนทุ่ม
ทุ่มหนึ่งทุ่มถึง 2 ทุ่ม
ถึง 3 ทุ่ม
2 ทุ่มถึง3
เออ 2 ทุ่ม
2ใช่ไหมวะ อย่าลืมไปติด